สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พามาเดินตลาดนะคะ มาหาของกินนะคะ มากับข้าวนะคะ เอฟ ซี อือหือแล้วช่องเขียวปี้เลย อือหือตลาดผักขายดีมาก อืม มีแกงจืดนะต้ม ตอนนี้ยายกำลังหาน้ำพริก หาน้ำพริกก่อนวันนี้จะกินน้ำพริกไป ลวกผักจิ้มนะคะ เอฟ ซี นะคะ อยู่กับสมร ชาแนล
ไม่ใช่นี่ค่ะหวยเลย อันไหนคะนกเป็ดนกไก่ค่ะ
โอ้ปลาดุกทอด ปลาดุกทอด ขนมปัง อืม น่ากินไหม เดี๋ยวยายจะให้ดู อืม มีหนังเข้มด้วย <laughs> มาเท่าไหร่ไม่รู้ ที่นู่นมัดละเจ็ดสิบบาท
มันก็มายิ่งอยู่สว่างก็ถึงมานี่ แต่แต่ว่าต้องกลับเป็นเวลาบอกเวลาไหนก็คือต้องเวลานั้น
อืมเพื่อนนี่นะ ไข่ไปให้ยายสอน รังไข่ ถุงละหกสิบบาท น่ากินไหมเนี่ย อันนี้ถุงละร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งกิโลใช่ไหมอันนี้ร้อยอ๋อหนึ่งกิโลร้อยเจ็ดสิบนะคะ เอฟ ซี ก็ได้อันนี้แล้วเนี่ย ทั้งตับทั้งกึ่นแล้วก็ทั้งไข่ พอดียายสอนก็อยากกิน ยายก็เลย แต่น้องโปรแกรมไม่กินอันนี้ว่าจะซื้อไปให้กลัวเขาไม่กิน โปรแกรมกินยาก ตำซั่วตำซั่ว เป็นตาแซ่บคัก ยายจะไปหาน้ำพริกก่อนนะคะ เอฟ ซี ซื้อมะเขือเทศไปไว้ยายก็ลืมไปยายก็ไม่อยู่ ผักอืม อยู่นี่ผักแพงๆนะ อยู่ที่นู่นผักถูก อยู่ที่ ไปงานบ้านเดื่อผักถูกมากเลยนะคะ เอฟ ซี อยู่นี่ผักแพงมาก ปลาดุกจานเท่าไหร่คะนี่
ห้าสิบค่ะ
สามตัวห้าสิบบาท ทอดแล้ว
จานดีค่ะ ไหนนะ
เป็นไงขายดีไหม
จ้าเรื่อยๆจ้า เอากล้วยไปกินค่ะมีสามสิบ ก็ถ่ายรูปดีนะ
แหมขายไม่ทันเลยเนาะ
จ้าอุ้ยคุณพี
ขายไม่ทันเล่ย
ไปใส่มาค่ะเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อนี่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 
ไปไปเที่ยวมา
เอาเดียวพูดหน่อยคุยหน่อย
คุยว่า
ไปเที่ยวมา
ขายดีไหมขายดีมาก
ขายดีมาก
ขายดีมากแล้ววันวันวัน
ขายดีมากจะหมดแล้วเนี่ย วันนี้สี่สิบ
งานงิ้วได้ไปขายไหม
วันนี้สี่สิบชุดแล้วครับ
อันนี้ไปขายอยู่ค่ะขายได้มื้อละ
โอ้ มึงอร่อยชุดเนี้ยโลห่อเป็นร้อยอ่ะ
ตอนงานงิ้วนะโอ้
ใช่ครับ
ขายดีสิ
ห่อเป็นร้อยอ่ะ
โอ้ ขายดีมาก
เกิน
ขายดีค่ะ
เกิน
อะไรมีขนมจีนด้วยเหรอ
มีข้าวปุ้นอยู่ค่ะน้ำยาเหล้าน้ำยากะทิ
โอ้
แต่ละโลมีปลาทูหนึ่งนะปลาทูหนึ่งก็มี
พี่ใบไม่รับ
มีไว้ไม่รับบ่
พี่มันใช่ไหมเนี่ย
เออเออ
พี่มันชื่ออะไรนะ
มีขนมจีนด้วย ยายจะมาหาน้ำพริกวันนี้ ยายน้ำพริกอยู่ข้างหน้านู่น สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะพาอุ้ยไก่ทอดน่ากินมากเลยนะ
ทอดหาดใหญ่ครับ
<laughs> น่ากินมากเลยนะเนี่ย ชิ้นเท่าไหร่ไม่รู้
ยี่สิบสิบห้าสาม
อ๋อ แล้วแล้วเป็นน่องอย่างนี้ล่ะคะ
สามห้าบาท
อ๋อสามสิบห้าก็ไม่แพงนะคะแล้วนี่เขาเรียกอะไรมันเนี่ย
คอไก่ครับ
อ๋อ
คอไก่ชิ้นละห้าบาท
แล้วหนังไก่ขายไงคะ
หนังไก่ยี่สิบห้าบาท
ถุงละยี่สิบห้าเหรอคะ
ครับผม
หนังไก่ถุงละยี่สิบห้าโอเค
ห้าบาท
กับข้าวเจ้านี้เยอะมากเลยนะคะ ปลาเผามีปลาเผาร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยยี่ ร้อยเดียวร้อยยี่ปลาเผา
สิบบาทเลยค่ะ
กะหล่ำกิโลเท่าไหร่
กิโลห้าสิบบาทค่ะ
กิโลละ ห้าสิบ เอฟ ซี ไอเวนกะหล่ำที่นี่กิโลละห้าสิบที่เราซื้อมากิโลละสิบบาทจากบ้านเดือ ที่นี่กิโลละห้าสิบบาทดูแพงมากเลย เดี๋ยวจะโทรไปบอกแม่ออฟก่อนบอกว่าบ้านยายกิโลตั้งห้าสิบบาท อันนั้นมาโลสิบบาทเองนะคะ อยู่สวนน่ะเอามาจากสวนกิโลละสิบบาทเห็นไหม เอฟ ซี เอามาจากสวนโลสิบบาทอันนี้กิโลห้าสิบโอ้แพง แพงมากเลยนะกะหล่ำนะคะ ยายอยากรู้อะไรก็เลยถามดูแต่ยายไม่ซื้อหรอกเพราะว่ามีแล้ว กิโลสามสิบ อืม คนสวยเอาสวยๆให้ยายหน่อย นี่เยอะเลยนะคะ ว่าทำไม ทำไมเงินไม่มีละโอ้ซื้อน่าจะร้อยหนึ่ง ซื้อสาวไปร้อยหนึ่ง คิดว่าเขาให้เงินไม่พอ โอ้องุ่นน่ากินจัง สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนี่ นี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
กลับมาที่เดิม
อร่อย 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 ถุงละห้าสิบบาท
มีแลได้มา
หนึ่งหอย หนึ่งหอย โอ้ ปลา มาดูน้ำพริกหล่นไม่มีเลย ของกินเยอะมาก แต่หาอันที่เราจะกินไม่มีนะคะ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ พามาเดินตลาดถนนคนเดินศีขรภูมินะคะ อยากกินหลนตะเกียวแต่ไม่มีนะคะ ขายดีมากแกะไม่ทันคน
แกะไม่ทัน
แกะไม่ทันคนเกลี้ยงเลยเห็นไหมเอฟ
ค่ะ
ซี
ขอบคุณนะคะ
ต้องรอนาน
ค่ะ เร่งไปไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้ก่อนสุก เย็นๆนิดนึง
ขนาดสองเตาไม่ทันคนกิน
ค่ะเตากลางก็เสียอีกใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไฟมันไม่ออกค่ะ ยังไม่ได้ให้ช่างดูเลย
อ๋อ รอนานไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเดินไปอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยมาเอา
จ้ะนานอยู่ค่ะพี่เดี๋ยวค่อยมาเด้อ
เหรอ โอเคว่ารอนานนะคะ ไปหาน้ำพริกก่อน
ร้านทางไหน
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ของกินเยอะเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
เธอดูเธอดู เธอดูเธอดูเธอดู
ขาหมู ผัดหมี่สีแดงนะคะ
อ่ะสี่สิบบาทเลยนะจ๊ะสดใหม่ทุกวันเลยจ้า รู้มันก็เดินไปแล้ว ออกมาทั้งทีจะเจอแต่ของใหญ่เลย ว้าวุ่นใช่ไหม